สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาสอนทำ quest งานอดิเรกฝึกม้านะ แต่เดี๋ยวเราต้องมีเลเวลสิบสี่ก่อนนะคะ ถึงจะทำ quest นี้ได้ เอาเข้าเร็วๆดิ ก็คือก็แอบไปทำ quest เสริมมาแล้วแหละ แต่ว่าก็สอนแต่ quest หลักเนาะ อย่างที่รู้ๆกัน โอเค กดเข้าไปที่ quest quest นี้นะ เขาบอกให้เราไปที่คอกม้า กดนี่ คือเมื่อเช้าเล่นแล้วเล่น quest เสริม แต่ไม่ได้เล่น quest หลัก อ่ะ ถ้ามันขึ้นมาก็เก็บตังค์ก่อนนะ ครับ ไปที่คอกม้ามามา อันนี้คือคอกม้าใช่ไหม เขาให้เราสร้างคอกม้า เราจะเอาคอกไหนดี คือสามารถเลือกได้ เนาะ เพิ่มได้เหรอ นอกประเด็นแป๊บ โอเค ขอนอกเรื่องนะ นิดนึง นิดนึง เอาก่อน ไอตัวเด็กตัวนี้เนี่ย อะไรเนี่ย ไอเด็กกรรมเทพตัวเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาข้อนี้แล้วกัน ก็เร่งเลย เราต้องเรียกเพื่อนมาเยอะๆ เพื่อมาทำความสะอาดช่วยเรา เนาะ เรียกเพื่อนมาเลย เรียกใครได้เรียกมา มาช่วยกัน เรียกมาให้เยอะที่สุดเลย มีเท่าไหร่เรียกมาตอนนี้นะคะที่บ้านสมหญิงกับสมชายก็มีหมาหนึ่งตัว มีแมวหนึ่งตัวแล้ว ดีสิจ้ากำลังเยียบน้อย เมื่อกี้เป็น quest เสริมของเราเองไง มาละ เราก็ใช้เร่งๆแต่ทีละตัวเลยตอนนี้กำลังวุ่นๆกันหมดเลย อ่ะเธอไปทำตรงนี้นะ ฉันจะทำตรงนี้ อ่ะเธอมาทำตรงนี้แล้วนะแล้วเธอไปกันได้ ลองคิดสภาพดูนะ แบบทุกคนกำลังช่วยงานกันอะ ลองนึก feel นี้ดู เคยปะ อ่า เลเวลสิบหกแล้วตอนนี้ อะไรคะ ก็ช่วยๆกันไปเนาะ โอเค ตอนนี้กำลังวุ่นวายมากแบบวิ่งชนกันอะนึก feel ออกปะแบบเวลาไปโรงเรียนแล้วครูให้ทำงานอะไรเงี้ย แบบเอ้ยนี่นะไปทาสีรั้วนะคนนี้ไปกวาดอ่าใครแบ่งหน้าที่กันนะ วิ่งชนกันอะไรเงี้ยแล้วต่างคนก็ต่างหาแต่แบบงานง่ายๆงานดีๆ แล้วก็แบบเธอไปเลยไม่ฉันไม่ไปเธอเธอไปเลย ฉันไม่ไปหรอก ใช้เพชรเร่งๆไปเลยนะคะ คือทำไมตรงนี้มันมา ทำไม มันไม่เสร็จนะ ทำรั้ว โอเค <coughs> ไอนิดนึงนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วให้เราทำอะไร ทำไม quest มันไม่เด้งขึ้นอะหรือว่าเราพาทุกคนทำผิดคะ อ๋อเขาให้เรากดคลิกนะคะ ที่ข้อมาที่มันกระพริบมันจะกระพริบอย่างเงี้ยเราก็กด แล้วมันก็จะสำเร็จ quest แรกนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เรากดข้อมาผิด ซึ่งเขาไม่มีไม่ให้เราบาย ไม่ใช่ คือเราไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะเลือกข้อมานะ เรา เราก็ไปทำความสะอาดมาแล้วสองข้อ ต่อไปก็กดที่ม้าขาวยูนิคอร์น กด โอเค ต่อไป ต่อไปก็ให้คุยกับม้า อ้าวคุณม้ายูนิคอร์นเธอเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหม เธอมาจากไหนล่ะเธอเนี่ย ก็คุยกับยูนิคอร์นอีกครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยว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  ให้กลับไปที่บ้าน ไปคุยโทรศัพท์หาเพื่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราจะไม่เข้าบ้านอื่นเนาะตามสเต็ปเพราะว่า ทำให้เราไม่มึนงงและทำให้ท่านผู้ชมทุกคนไม่มึนงงเมื่อไม่มึนงงด้วยนะคะ ก็คือต้องเรียกกลับมาบ้านก่อนเนาะเพราะไม่มีใครอยู่บ้าน โอเคเรียกสมหญิงแล้วกันกลับมาสมหญิงอย่าไปกวนเขาเลย ดูรถค่ะดูรถ คันที่เลิศที่สุดแล้วใช่ไหม ใช่สิ เฮ้ยเราเลี้ยงกระต่ายด้วยนะทุกคนรู้ยังเลี้ยงไว้สองตัว คอร์เฟน ดิ้งดองเสร็จแล้ว ต่อไปก็ สองซิมให้ซิมสองคนนั่นคุยกัน เรียกสม คุยกันอันนี้ อ่าไม่ใช่ฮะ โอ้ไปที่ ถ้าโทรหาแล้วก็ไปที่ครอกมาอุ้ยกดผิดนะเมื่อกี้ ช้าเนอะ กดไปที่คอกม้า แปดนาทีจะแปดนาทีแล้ว กดมาที่คอกม้านะพอ กดมาที่คอกม้าแล้วก็ ให้ซิมคุยกัน ไม่ใช่ ใช่คุยอันแรกแล้วต่อไปก็ ที่ต้นไม้ กดตามเมฆเลย ยูนิคอร์นไปไหนแล้ว ตอนนี้กำลังจะเวียนเวียนศีรษะใครจะเป็นลมไปแล้วนะ ตื่นมาก็เล่นเลยครับจัดหนักจัดเต็ม ตอนนี้ใครเป็นซิม เปลี่ยนเอานี้แล้วกัน คุยกับอันนี้เอาแท็ก ฉันจะซื้อม้ายูนิคอร์นสองตัวนะเธอคิดว่าไงจะจะมาซื้อกับฉันไหม ต่อไปก็ กลับบ้านอีกแล้วนะ ไปกดคอมพิวเตอร์ที่บ้าน ซูมเข้าไปใกล้ๆเอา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  เจ้าเหมียวเห็นไหมเอ่ย ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ คอมพิวเตอร์แล้วเขาให้ทำอะไร อ๋อ นี่หรือเปล่า โอเค ต่อไปแล้วก็ เขาให้กลับไปที่คอกม้าเหมือนเดิม เพื่อนนี้ก็จะมีแบบกลับบ้านไปคอกม้ากลับบ้านไปคอกม้าอะไรอย่างงี้นะ ก็คือก็สับสนวุ่นวายเอาละวงเอาละเวงกัน เวียนหัวไปกัน อืมอืม ทำไมมันนานจังเนี่ย ทำไมกดไม่ลงไม่วิบวิบวิบมา ตัวนี้ โอเคนะคะ ต่อไปก็ ฮะ ไปที่บ้าน เราขอเข้าบ้านหลังนี้แล้วกัน มันใกล้ดี แล้วมันจะมีอุปกรณ์ป้าเนี่ย มีชั้นวางหนังสือไหมมี กดที่ เอามันไม่มีคนอยู่วะ อะไรเงี้ย บ้านของใครกันเนี่ย ฮะ เรียกใครมาดิ จะโดนข้อหาบุกรุกไหมอะ เอิ่ม กดตรงนี้หรือเปล่า โอเค กลับไปที่ข้อม้าเหมือนเดิม อ่าเราแอบไปสร้างบ้านในเรือด้วยนะ บ้านเรือปะเขาเรียกอะไร บ้านในเรือ เออ ไม่อยากให้คลิปยาวเลยอ่ะรู้ไหมมันลำบาก เขาบอกให้เราไปทำอะไรอีก มาคุยกับเพื่อน วันแรก <coughs> อืมนะ กลับไปที่บ้านอีกแล้ว ไปทำเบอร์นี้ มีสระว่ายน้ำแล้วนะ ตรงนี้ baking brownie คือ โอเคได้ อ้าวบราวนี่ไม่ถูกเหรอ กดที่เตาอบนะคะ แล้วก็ baking แล้วก็กดโทษตัวนี้ โทษหรอ ทำ แล้วก็ แค่นี้ก็เสร็จแล้วละ แล้วดูเราจะได้อะไร ไฟไหม้นะคะ ไฟไหม้เราก็ต้องดับไฟซะก่อน จริง โอเค ต่อไป ดู quest ต่อไปเลยนะคะ ไปที่คอกม้า ทั้งเสียงหมา เสียงแมว เสียงเด็ก เต็มเลยค่ะ บ้านนี้ บ้านสมหญิงสมชาย ครบทุกอย่างบอกตรง คลิปนี้ยาวมากอ่ะ สิบจะสิบห้าแล้วเนี่ย มาที่คอกม้านะคะ แล้วก็ กดตรงนี้ กดตามเลย โอเค กดที่ต้นไม้ แล้วเขาก็ให้เราอ่ะมาขาวยูนิคอร์นมาแล้ว เขาให้เรากลับไปนอนที่บ้าน ไป sleep บ้านหลังนี้แล้วกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ ต้องขออภัยด้วย ก็กดที่เตียงนอน กด the sleep โอเค ต่อไป มันนอนพักผ่อนไงเหนื่อย ต่อไปก็ไปที่คอกม้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูใคร ถ้าเกิดว่าดูเราไม่เข้าใจนะคะ ก็เม้นถามได้นะคะ หรือว่าอยากรู้อะไรก็เม้นได้ มาที่คอกม้า เขาก็จะให้เรากดตามตัวนี้ เอาเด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  คือกว่าจะอัพคลิปลงได้นี่นานมากเลยเนี่ย กดที่นี่เลยอ่ะทำไมกดไม่ได้ โอเค ปลดล็อกแล้ว กดเข้าไปเลยค่ะ พยายามจะทำคลิปเร็วแล้วนะ ยิ่ง ยิ่งพยายามทำคลิปเร็วอ่ะ ยิ่งช้า อ่า จบ quest แล้วนะคะ อ่า อย่างน้อยเราก็ทำนะ แล้วก็ทำความสะอาดเลยนะ ค่ะ เราก็ไปทำการเก็บทำนั่นทำนี่เรียบร้อยแล้วนะ ก็นี่ปรากฏออกมาว่ามันคือลานแข่งม้านั่นเอง ลานขี่ม้าเนาะ งั้นก็จบ quest แล้วเนาะ งั้นก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ ชอบไม่ชอบยังไงเม้นติดตึงกันได้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย